สวัสดีค่ะ ก้อยวารุณีสอนสร้าง pattern นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ติดซิปซ่อนยังไม่เก่ง หรือว่าติดยังไม่ชำนาญ ไปดูวิธีเข้าซิปซ่อนกันนะคะ ไปติดตามดูไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันกับก้อยทางช่องวารุณี Channel วารุณีสอนสร้าง pattern นะคะ มาดูวิธีติดซิปซ่อนกันนะคะ วันนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ การติดซิปซ่อนนะคะ เราจะ mark จุดที่เราจะติดซิปเอาไว้เลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นซิปกระโปรงเนาะ สมมติว่ากระโปรงของเราติดซิปความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะก็จะประมาณ 8 นิ้วดังนั้นซิปที่เราจะใช้จะต้องยาวกว่า 8 นิ้วนะก็คือ 9 นิ้ว เพราะว่าเราจะเหลือในส่วนของก้นซิปไว้ประมาณ 1 นิ้ว หรือครึ่งนิ้วนะคะเรา mark จุดสำคัญเอาไว้เลยนะคะนี่ค่ะ จุดที่เราจะ mark ตรงนี้เราจะเย็บเนาเอาไว้ก่อนเดินเส้นห่างนะคะปากกาที่ขีดนะคะเป็นปากกาลบร้อนนะคะ ไม่ใช่ปากกาเขียนหนังสือนะ เพราะว่าเวลาเราไปรีดโดนความร้อนตรงนี้จะลบโดยที่เราไม่ต้องซักเลยนะมาเริ่มเลยนะคะ หลังจากที่เราเย็บล็อกเสร็จแล้วเรียบร้อย คือการเย็บเนานะได้ห่าง แบบนี้ ตรงหัวซิป mark จุดให้สำคัญเอาไว้ให้เด่นๆเลยนะคะ ตรงนี้ แหงนซิปขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้ เอามือลูบที่เป็นกระดูกนะคะเป็นสันเป็นแนวนูนๆตรงนี้จะเป็นด้านในด้านผิด ใช้ด้านผิดแหงนขึ้นนะคะ ซิป รูดออกมา ตรงปลายซิปนะคะตรงหัวซิปเนี่ยจะมีพลาสติกก็คือตรงส่วนที่เราล็อกเอาไว้นะเวลารูดซิปเนี่ยซิปจะได้ไม่ไหล ตรงนี้ล็อกซิปให้วาง ตรงเส้นกึ่งกลางเลยนะคะ ลงมาประมาณครึ่งเซนนะคะประมาณนี้ค่ะ เราจะใช้วิธีเย็บเนาเราจะไม่ใช้ด้ายเนานะเย็บเนาใช้ปรับด้ายให้ห่างนะคะประมาณนี้ วางให้กึ่งกลางนะคะตรงนี้การรูดซิปนะคะเพื่อนๆขาบางท่านนะรูดออกมาให้สุดอย่างเงี้ยเวลาเรายังไม่เก่งอ่ะมันจะทำให้ตรงเวลาเราติดซิปมันย่นดังนั้นเราจะรูดออกมาเป็นช่วงที่จังหวะสั้นๆอันนี้เป็นเทคนิคของการติดซิปนะคะของช่างอันนี้เป็นการบอกต่อกันนะ เดินเย็บเลยค่ะเย็บเนาไว้ก่อนจับช่วงสั้นๆนะคะถ้าเรายังไม่เก่ง อย่าไปจับช่วงยาวนะคะ ค่อยๆทำทีละจังหวะนี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า เย็บเนานะคะ พอถึงจุดที่เรา mark เอาไว้นะคะเพื่อนขาเนี่ยตรงนี้มันจะเหลือในส่วนของก้นซิปประมาณครึ่งนิ้วนะหรือว่า1นิ้วหรือจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะถ้าเกิดเรามีจำนวนของซิปที่เราซื้อมายาวไปนะ เราก็จะได้ติดซิปได้ง่ายขึ้นนะนี่ค่ะ เวลาติดนะอย่าลืมว่าหัวซิปอย่าลืมผลักเขาขึ้นไปข้างบนนะคะ ผลักขึ้นไปด้านบนจ้ะ เดินผ่านในส่วนของก้นซิปไม่ต้องย้ำนะคะเดินผ่าน แบบนี้ แล้ววนกลับมานะคะวนกลับมาเพื่อที่เราจะเย็บอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตได้ว่าตรงซิปตรงนี้สำคัญนะ เวลาเราติดซิปเสร็จน่ะซิปก้นซิปจะได้ไม่ย่น ทุกอย่างจะต้องเสมอกันสังเกตตรงนิ้วมือนะคะเนี่ย ถ้าเกิดมันขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยก้นซิปติดยังไงก็ย่น เนี่ยค่ะตรงเนี้ย ต้องให้ตรงกันนะคะ มันเป็นตั้งแต่ตอนแรกถ้าเราทำไม่ตรงตรงนี้เวลาเราไปเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะก้นซิปมันจะย่นหรือว่ายิ้มภาษาช่างนะคะนี่ค่ะวางให้เรียบร้อยนะคะ เข็มหมุดปักให้เสมอเนี่ยอย่าลืมให้หัวซิปขึ้นมาด้านบนนะคะอย่าให้ลงไปข้างล่างนะนี่ค่ะหัวซิปตรงนี้เอาเขาขึ้นมาด้านบน เพราะว่าเวลาเราติดซิปน่ะมันจะเวลาลูดขึ้นน่ะมันจะลำบากนี่ค่ะค่อยๆนะคะตรงนี้ค่อยๆเลย ค่อยๆทำนี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะ ประมาณนี้นะคะนี่ พอถึง ตรงหัวซิป ต้องให้ตรงกันนะคะต้องให้ตรงกันนะตรงพลาสติกนะตรงเนี้ย ล็อกหัวซิปให้ตรงกัน เย็บผ่านไปเลยค่ะแค่จุดข้างล่างและข้างบนแค่นั้นพอนะคะที่สำคัญที่เราจะ mark ให้จุดซิปให้ตรงกันจะได้ไม่ย่น แล้ว ตรงที่เราเหนาเอาไว้นะออก ประมาณนี้นี่ค่ะ นี่เลย แล้วเปลี่ยน นะ แล้วเราจะเย็บซิปทีหลัง เปลี่ยนตีนผี สำหรับติดซิปซ่อนนะคะจากเล็ก จากใหญ่ จากอุตสาหกรรมไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆขาเราต้องเลือกซื้อตีนผีให้เหมาะกับจักรให้เข้ากับจักรที่เราใช้อยู่นะ ปรับฝีจักรให้สวยนะคะ อย่าให้ห่าง และก็ไม่ต้องถี่จนเกินไปพอดีสวย นี่ค่ะเราจะเย็บลงมาทั้งสองฝั่งนะเพราะว่าตีนผีที่เราใส่ตรงเนี้ยตรงเข็มจักรมันจะลงตรงกลางพอดีดังนั้นเรา จึงสามารถเย็บได้ทั้งสองฝั่งโดยที่ไม่มีการหมุนซ้ายหมุนขวานะทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปเย็บนะคะอย่าลืมพลิกตรงนี้ ออกนะ ถ้าเราไม่พลิกมือใหม่อาจจะลืมมันจะทำให้ เสาเข็ม โดนซิปจะเสีย นี่ค่ะ พลิกให้เขาลงให้ได้จังหวะก่อนนะ นี่ค่ะพอได้จังหวะแล้วเราค่อยสปีด เราไม่ต้องการเลาะค่ะเราต้องการเย็บครั้งเดียวให้ผ่าน คนละฝั่งนะคะ พลิกมาเย็บอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ แล้วดึงขึ้นมาเลยนะคะตรงหัวซิปที่เราโผล่เอาไว้เนี่ย นี่จ้ะ ค่อยๆดึง ก้นซิปไม่ย่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีติดซิปนะ ลองทำดูนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ